สวัสดีครับ พบกับ GreatBiker Press อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่า สดๆร้อนๆเลยครับ มีการเผยโฉมรถมอเตอร์ไซค์โมเดลใหม่จากแบรนด์ Zontes นะครับ ในประเทศจีน ซึ่งครั้งนี้ Zontes ได้ทำการเผยโฉมรถในแนว Modern Cruiser แบบ Compact ครับ ในรหัส New สามหนึ่งศูนย์ วี พิกัด สามร้อยสิบสอง ซี ซี นะ และมันก็ได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนในทันที ด้วยลักษณะการออกแบบตัวรถครับ ที่ถือว่ามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่น้อย เราลองไปดูรายละเอียดครับว่าโมเดลนี้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างก่อนที่ในอนาคตนั้นถือว่ามันมีโอกาสเข้ามาทำตลาดในบ้านเราอย่างสูงเลยทีเดียว แม้ว่านะครับการเผยโฉมในครั้งนี้เนี่ยจะยังไม่ถือว่าเป็นทางการแบบ Official แต่คาดว่าอีกไม่นานครับทาง Zontes ที่ประเทศจีนนั้นจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง โดยเจ้า New สามหนึ่งศูนย์ วี คันนี้จะมาในดีไซน์ที่เน้นความทันสมัยแม้ว่ามันจะเป็นรถในทรง cruiser ก็ตามนะครับ แต่มิติตัวรถนั้นนะถือว่ามีความกระชับและก็คล่องตัวสูง ประกอบกับการเดินเส้นสายที่เฉียบคมและปราดเปรียวอ่ามันจะเป็นรถ cruiser ที่เหมาะสมกับการใช้งานในเมืองเอามากๆ ด้วยพื้นฐานตัวรถนั้นนะก็แน่นอนว่าใช้เครื่องยนต์นะครับ ตัวเดียวกันกับสองเพื่อนร่วมคลาสอย่าง Zontes อาร์ สามหนึ่งศูนย์ และ เอ็กซ์ สามหนึ่งศูนย์ ที่เปิดตัวกันในประเทศไทยเราไปในงาน Motor Expo ก่อนหน้านี้แล้ว ซึ่งเครื่องยนต์นะครับจะมีขนาดพิกัดอยู่ที่ สามร้อยสิบสอง ซี ซี แบบหัวฉีด อี เอฟ ไอ Double Overhead Camshaft หนึ่ง สูบ ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำครับ สี่ จังหวะ สี่ วาล์ว ซึ่งให้แรงม้าสูงสุดมาอยู่ที่ สามสิบห้า ตัวที่ เก้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที และ torque หรือว่าแรงบิดนั้นให้มาสูงสุดอยู่ที่ สามสิบ นิวตันเมตรที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาทีส่วนระบบเบรกนะครับจะเป็นดิสเบรกทั้งหน้าและหลังทำงานร่วมกับระบบ เอ บี เอส ของ Bosch ในขณะที่ระบบไฟนั้นนะครับจะเป็นแบบ แอล อี ดี รอบคัน และก็มี Upside Down ด้านหน้าขนาดใหญ่ และด้านหลังจะเป็นแบบคอยสปริงคู่วางเอียงนะครับทำงานร่วมกับสวิงอาร์มที่มีการออกแบบเป็นเอกลักษณ์เอามากๆ ซึ่งอาจจะดูแปลกตาสำหรับบางคนไปนิดหนึ่งนะครับ ส่วนท่อจะเป็นท่อสั้นแบบออกใต้เครื่อง อย่างไรก็ตามมิติตัวรถของ New สามหนึ่งศูนย์ วี คันนี้จะถือว่ามีฐานล้อที่ค่อนข้างจะยาวนะครับ ตามแนวทางของรถทรงนี้โดยจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบแปด มิลลิเมตร ทำให้ balance ของรถนั้นจะแตกต่างไปจากรถทั้งสองรุ่นก่อนหน้านี้ ในขณะที่เฟรมรถนะครับจะเป็นเฟรมแบบ Steel Pipe อีกหนึ่งจุดครับที่ถือว่าแตกต่างไปจากทั้ง สามหนึ่งศูนย์ อาร์ และ สามหนึ่งศูนย์ เอ็กซ์ ก็คือดิสเบรกหน้านั้นจะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้น โดยจะใหญ่ขึ้นจาก สองร้อยห้าสิบ มาเป็น สามร้อย มิลลิเมตรนะครับ และแน่นอนว่าฟีเจอร์เด็ดๆอย่างเจ้าระบบ Keyless ที่เป็นกุญแจรีโมทนั้นนะครับ ก็จะยังคงมีมาให้อย่างแน่นอน ราคาค่าตัวครับของ New Zontes สามหนึ่งศูนย์ วี นั้นคาดว่าจะไม่แตกต่างไปจาก สอง รุ่นร่วมคลาสก่อนหน้านี้มากนัก ซึ่งจะต้องรอการเปิดตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้ง และสำหรับบ้านเราครับก็มีลุ้นกันนะครับในช่วงปลายปี สองพันสิบเก้า นี้สำหรับการทำตลาด ซึ่งคาดว่าไม่น่าจะพลาดนะครับที่จะมาเป็นหนึ่งในโมเดลจากทาง Zontes ในบ้านเรา เพราะว่าทาง Zontes เนี่ยก็ถือว่ามีลายการผลิตบ้านเราอย่างเต็มตัวอยู่แล้วนั่นเอง